สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับผมไปซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือน 100% มาราคาค่อนข้างที่จะแพง สำหรับตัวผมนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าไม่แพงคนขายเขาบอกว่าไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียวพืชผักก็จะงามแต่ว่าต้องใส่ให้ทั่วๆวันนี้ผมมีวิธีที่จะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนี้ครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับพืชผักสวนครัวที่ผมปลูกที่หลังบ้านครับไปดูด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือแปลงผักที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะครับ เป็นแปลงผักเล็กๆที่ปลูกเอาไว้นะครับแซมด้วย อันนี้เป็นต้นพริกนะครับ นี่ พริกกำลังออกดอกเลยครับ สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงหอมแบ่งนะครับ เนี่ยครับผมเพิ่งจะลงครับแปลงหอมแบ่งแล้วก็มีผักขึ้นช่ายนิดหน่อย นี่เป็นมูลไส้เดือน 100% นะครับ เขาเขียนเอาไว้ว่าบำรุงต้นใบส่งเสริมการติดดอกบำรุงผลด้วยนะครับประโยชน์มูลไส้เดือนมีธาตุอาหารหลัก NPK ครบโอ้โหสุดยอดครับและธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอุดมไปด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเร็วทนต่อโรคและแมลงมีฮิวมัสโอ้โหนี่สุดยอดเลยครับมีฮิวมัสเนี่ยสุดยอดเลย ช่วยกักเก็บธาตุอาหารและปรับโครงสร้างดินทำให้ดินร่วนสุยเยี่ยมเลยครับ แล้วก็เร่งรากเร่งดอกบำรุงต้นผลและใบ เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดโอเคนี่สุดยอดเลยครับมูลไส้เดือน 100% เขาแนะนำผมว่าไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่า มูลไส้เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่พืชชอบมากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันแพงสำหรับตัวผมนะครับมันแพงผมก็เลยจะทำให้มันแบบคุ้มค่ามากที่สุดนั่นก็คือผมมีน้ำ10 ลิตรนะครับอันนี้ครับใน1บัวนี้ประมาณ10 ลิตรนะครับผมก็ใส่มูลไส้เดือนลงไปประมาณ1 กรัมครับนี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วก็คนให้เขาละลายครับ คนให้เข้ากันกับน้ำครับนี่วิธีนี้ง่ายเลยครับผมไม่ต้องไปโรยให้มัน บางทีอาจจะโรยไม่ทั่วนะครับ การโรยของเราเนี่ยอาจจะไม่ทั่วเพราะฉะนั้นผมผสมกับน้ำแบบนี้เลยเสร็จแล้วก็เอาไปรดเรียบร้อยเลยครับคราวนี้ครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนให้มันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่เราซื้อมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ